ในค่ำคืนหนึ่งที่ดวงจันทร์ส่องสว่างจ้า ได้มีแก๊งโจรหนุ่มวางแผนจะปล้นคฤหาสน์หลังใหญ่ แต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์นั้นจะเปลี่ยนแปลงพวกเขา ไปตลอดกาล
มันจะแดกหัวกู ใจเย็นอ้าย
โอ้ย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 
เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีหน้ากากปริศนานี่ไง
เนี่ยพอมันมีแฉลงแล้วมันก็อย่างเงี้ย เราต้องหาน่ะ
ได้แล้วเหรอไวจัด
เฮ้ยเอาปะกลับเลยปะ
ยังไอ้เหี้ย
เอ้า มันไม่ขึ้น quest มันไม่ใช่
ไอ้เหี้ย เหี้ยหน้ากากโจโจ้เหรอไอ้สัสเนี่ย
ไม่ใช่
เอ้ย
เฮ้ยก็อันนี้นี่
เฮ้ย quest มัน เออทำไมใส่ถุงแล้วมันไม่นับ ให้อ่ะ
Steal and Replace อ๋อไม่มันให้ขโมยอันนี้หน้ากากปลอมมันให้เอานี้ไปแทนที่ เนี่ยมันเขียนว่า Steal and Replace with a fake เนี่ย
อ๋อ เอามาเอามา เอามาเอามาหน้ากากมา
หน้ากากปลอมเมื่อกี้หน้ากากปลอม แล้วเรารู้ได้ไงว่าไหนหน้ากากจริงหน้ากากไม่จริงมันมีเฟกด้านหลัง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หน้ากากจริงใช้เลือดไปแล้วอันนี้เว้ย
เฮ้ยใช่เหรอระบบไอ้นี่เหรอโจโจ้
เป็นมันพาย
เออ เออเลือดอภัย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยน้องเร่งหน่อยน้อง
เพื่อนผี
พี่ไม่ได้
เอ้า
แม่งไม่ใช่ตัวเดิม
มีเวลาทั้งวัน
กูว่าพวกมึงหยิบหน้ากากปลอมเลยก่อนเดี๋ยวกูถือหน้ากากจริงแล้วมึงก็เอาใส่
เอาพัดมึงใส่ไว้หน้ากากโจโจ้อะ
เอากุญแจมา
กูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้มิกมึงโดนเซอร์
ไม่กูยังอยู่ในห้องอยู่เลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูเกลียดเพลงนี้กูเกลียดเพลงนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูรู้เลยตัวไหนอะไอ้เหี้ย
ถอยดิเหี้ยถอย
ไอ้เหี้ย ผีพี่โยกใช่ไหมบอกกูที
ผีพี่โยงเหรอ
ไอ้เหี้ยเพราะว่าพี่โยกมันมาพร้อมเพลงไงรอบที่แล้วมันไม่มีเพลงถูกปะล่ะ
อ่ะไปไปไปตรงนี้ไปตรงนี้
กูว่าผีพี่โยกมาพร้อมเพลงว่ะ
เนี่ยเราจะเจอผีพี่โยงอีกแล้วเหรอวะ
โอ้ย
ดื้อดื้อดื้อ
อ๋อเป็นชื่อเป็นตรงนี้
เอ้ย
กูปิดเลย เราอย่าลืมว่าเราสไลด์ได้เลย
อันนี้ก็แปลเออว่ะสไลด์ไงนะ
ใช่เหรอ
นี่
วิ่ง control
กดทีวิ่งวิ่ง control
อ๋อ
กดทีก็ได้
เอ๊ะ
อ๋อ
เอาปลาหมดเลยเออเออใช่สัตว์
นี่ หาห้อง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หรือเป็นผีรูปปั้นวะ
มาแฮกห้องนี้หน่อย
เอามา วิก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 
ขวาขวาซ้ายขึ้น
เออ
ขวาขวาซ้ายขึ้น
ซ้ายขึ้นเออ
easy man
เคาะ
เฮ้ยทุกคนเหมือนมีอะไรวิ่งมาเลยวะ
ตู้ กูก็รู้สึก
แต่กูได้ยินเสียง ไม่น่าใช่ไอ้ป๋อหรือเปล่า ไอ้ป๋อเหรอ
กูได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้ไปเชี่ย
กูก็ได้ยินเหมือน
ไอ้กูลังแฮกกูลังแฮกกูลังแฮก
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ทุกคนตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
วิดรอจิมมี่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยแฮงหน่อยขวาขวา
ไอ้ปอมึงอยู่ไหนเนี่ย
ลงขึ้นขวา
ปอมึงอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นขวา สวย
เยี่ยมจริงๆ เฮ้ย
ไอ้พัดมีกัน
ไปเลยน้อง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นขวาลงขวาซ้าย
ชิตัวเชี่ยอะไรไม่รู้วิ่งใส่กู
เชี่ยเราโคตรเจ๋ง
เชี่ยพัดพวกเราแม่งคือสุดยอดโจรว่ะเพื่อน
เฮ้ยเสียงข้างนอกมันได้ยินไหม
เฮ้ยมันไม่ได้ยิน
ไม่เสียงมึงเป็นงั้นอ่ะ
ไม่กูใช้วอลกับมึงไงพัด
แล้วมึงอยู่ห้องเดียวกันมึงจะเปิดวอลทำพระแสง เลเซอร์อะไรอ่ะ
ปิดยังไงอ่ะปิดบอกไงอ่ะ
ไม่ต้องถือปะ
ไม่รู้ มันน่าจะถือแล้วไม่ต้องใช้เลย
อ๋อสงสัยถืออย่างเดียวกูปิด
ไหนกูยังไม่เห็นตัวอะไรเลย
ไอ้ป๋ออยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยโทรศัพท์คนโทรมาอีกแล้วพัด ไปรับหน่อย
ไอ้ป๋ออยู่ไหนอ่ะ
ไอ้โต้กูขโมยของมึงได้ด้วยว่ะโต้
ใช่เพื่อน แล้วคำถามคือมึงจะขโมยทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยโคตรเจ๋ง
ไอ้ป๋อไปไหน
ไอ้เหี้ยปอดโดนแดกไปแล้วปะนะ
อยู่ในที่ที่คุณไม่อาจ
แต่โทรศัพท์อ่ะ
กูเห็นแล้ว
สวัสดีครับ
เห็นได้ไงเห็นมีแฮก
ไอ้ป๋อมันได้ยิน เห็นไฟมึงอะ
สวัสดีครับ ห้องตันแล้ววะ
อยู่เล่นอยู่เนี่ย
ได้เวลากูเป็นชายผู้มีความฝันว่ะโทษที
เออขึ้นมาละ
พวกมึงเจอ
ไอ้ตัวเหี้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูทางตัน
กระจวบกระจวบ
โอ๊ย บอกกูมันจะแดกหัวกู ช่วยกูด้วย อย่าบอกมันจะแดกกู
มัน
ไอ้ที่มันโอ้โหแม่งโอ้โหคนทางกูเลยฟานกระโดดกันหัว
ไม่เห็น ใช่เหรอ
อันนี้คือแบบโอ้โหขั้นสุดอะไอ้เหี้ยตัวที่เนี้ย แล้วแม่งอยู่บนเพดานไอ้สัส
ไอ้แมลงน่ะเหรอ แล้วเสียง
โอ้ย กูบอกปืนยาสลบแม่ง กูพูดปืนยาสลบพัดอันเนี้ย แม่งยิงกูเลย
ดีเลย ตีมันตีมันตีมัน
โอ้ย
เฮ้ยกูได้อันนี้มาด้วยเตอร์กูได้อันนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยอะไร
เดี๋ยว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 
อย่ามายุ่งกับกู
เดี๋ยวปะ
เอ้ยอย่ากูไม่อยากได้ยินเสียง
สมหูสมหูสมหู
กูโคตรเกลียดเลยเวลา
กูไม่อยากได้ยินเสียงอย่าใกล้กู
พัดเอาไว้ยิงเพื่อนแล้วแม่งก็ยิงกูเลยแต่ แม่งอยู่ยิงกูไม่คิดเลยพัดอะ
อุ้ยอุ้ยเร็วเข้าเร็วเข้า ไป เอากูเข้าไป
เฮ้ยกูโดน
กูขนลุก
เราใส่ห้องไหนไปแล้วบ้างอะ กูเกลียดผีกระจัวไม่เอาดีไม่เอาผีกระจัวได้ไหม
กูเกลียดผีกันตัวจริง เอาทุกคนขึ้นไป
ไม่เอาโคตรเหี้ยเลย มา
เฮียพัดอยู่กูเนี่ยแหละ
ขึ้นไปไหนวะ
อ๋อนี่ว่ะ
นี่ไงป่อท่อนี่ไงโอ้ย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 
กูขึ้นเองได้
เฮ้ยตีกูตีกูด้วยตีกูด้วย
ไอ้เหี้ย ผีกันจัวผีกันจัว
ไอ้เหี้ยข้างล่างเขาสนุกเหี้ยกันไว้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เบะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเจะโบ๊ทกูเร็วเร็ว
เอาไป เอาไปเอามา ไอ้เหี้ยพัดอยู่กับกูอยู่กับกูก่อน
มันขึ้นได้หมดเลยมันขึ้นได้หมดเลยเพื่อน
กูกลัวผีกระจัวพัด
ไม่มันขึ้นได้หมดเลยมานี่
อะไรขึ้นยังไง
ขึ้นไงอะ
ไม่ตอนนั้นมึงเหลือไม่
ก็บูธคนหนึ่งเดี๋ยวคนสุดท้ายมันขึ้นเองได้คนสุดท้ายขึ้น
ไฮโอ
มึง
เองได้
มันเหลือคนเดียวไม่ใช่หรอมึงก็เลยได้ขึ้นไม่ต้องขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นไม่ได้เนี่ยกูกดอีไม่ได้แล้ว
กูไม่ขึ้น
maintenance ไปห้อง maintenance ยังไปห้อง maintenance มาเอ้ย
เฮ้ยมิกกูกลัว
กูโคตรเหี้ยกูโคตรเกลียดเลยกระจัว
อุ้ยอุ้ยขวามือ
อย่ามึงจะผลักกูทำเชี่ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ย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 ไม่ปล่อยเร็ว
โอ้ย
มึงจะผลักกูทำเชี่ยอะไรมันอยู่หน้าห้อง
โอ้ยโอ้ยมันอยู่บนหัว โดดต่อย
Director
ไอ้พัด
Director room Director room กูมีคนใจ
ไป รอบนี้ผีกระจัวเนี่ยโอ้โหเหี้ย
ใครทิ้งกูมึงโดนตอนนี้ใครทิ้งกูมึงโดน
เฮีย ตัวน่ากลัวจัด เฮ้ยปอด director อยู่นี่เพื่อน
นี่
เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อน
เอาก็เปิดไว้ก่อนด
เอ้ยเก็บหัวเอ้ยเก็บของเอ้ยมันเยอะ
ี
มันเยอะจัง
เออ
เฮ้ยเยอะ มันเยอะ
จะหายว่าแปลก
เฮ้ยรีบรีบไปรีบหนี
ตัวตีได้ปะ
แล้วมึงไม่เข้าห้อง director ก่อนเหรอ
อะไรวิ่งอะ
ๆทางตันทางตัน
อุ้ยแล้วหนักจริง
ทางไปห้องเก็บของอยู่ไหน
กูจำไม่ได้เหมือนกัน
นี่ ไหน
ทางตัน
เออมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยอย่ากูไม่ยังมันไม่ได้ตอบกู
โอ้
ใจเย็นไอ้
ใจเย็นก่อนมึงอะไอ้เหี้ย
ตีกูดี
ไอ้กูโดนกูโดนกูโดนเอ้ย
เอ้ย
ไม่ตาย
นี่ป่ะ มึงก็มาเปิด director ก่อน
เอ้ยไม่รู้ไอ้ปอหายไปแล้วกุญแจอยู่กับไอ้ปอ
เอาเฮียคนมีกุญแจไปไหนอะ
ไม่เราต้องไอ้ปอไม่จะปิด
โอ้ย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  อยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้กันไว้
ไอ้พัดยา ไอ้พัดจะหยิบสิ่งนั้นขึ้นมาไอ้พัด
ไอ้บอกว่า
ไอ้บอกอยู่นี่เก็บของอยู่
ห้องอยู่ไหน
เอ้า ไอ้บอกอยู่ไหน
เนี่ยเขาเก็บกูจะอ๋อ
มาห้องเก็บของอยู่ไหน
เฮ้ยโยย แล้วแขนมันเป็นงั้นนะ
พากูไปห้องเก็บของหน่อย
กูอยากได้ของเก็บของเหมือนกัน
หาไม่เจอกูหลง โอ้ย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  ช่วยกูที
ไอ้เจ้าห้องเก็บของอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ขอแค่ห้องเก็บของเนี่ย
กูเกลียดผี
หาไม่เจอมันอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ my god
โอ้กี่ตัวกี่ตัวแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยทางตัน
แล้วเอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงกะจัวเยอะแมงกะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพัดพัด
อย่าเดินดิกูอย่าเดินดิ
พัดพัด
เอ้ยแมงกะจัวแมงกะจัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดินจะเดินแรงกูจะตีไง
โอ้ยโคตรเยอะเลยสัตว์
ว้าย เอ้ยช่วยกูด้วยกูอยู่ทางตันกูอยู่คนเดียว แมงกะจัวจะแดกหัวกูแล้วน้อง ช่วยกูด้วย แมงกะจัวจะแดกหัวกูแล้ว
ปิดประตูปิดประตู
อย่า
มันเข้ามาแล้ว
มึงจะผลักกูทำไม
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ชี้ยมึงจะตีกันเองทำไมมันอยู่กับเราตัวเดียว
เอ้ยมันอยู่ในห้องแล้ว ไปไหนแล้วโอเค
ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่งกระจือไอ้สัส
กูเกลียดกระจูไอ้จะไม่ขยะแขยงสัตว์เลย อุ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไปไป
อ้าวกูโดนเลย
มันจะ รัวเลยวะ ไอ้พวกมันโดนมันอ่ะ
ห้องอะไรนะ director
มันอยู่นี่ไม่เหรอเดเตอร์
ไม่มีอะ
กูพูดจริงนะแม่งเยอะมากเลยว่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆป่ะ
น่าใช่
ใช่กว่ามันเยอะตามเวลาว่ะ
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
ดีปิดประตูดี เอ้ยมา
อ๋อนี่มันก็มาได้นี่
มันมาแล้วมันเปิดประตูเข้ามาได้ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้
เอาไป
เร็วเร็วเร็วพักคนปีนขึ้นไปเดี๋ยวกูอยู่กับไอ้โต้ให้เดี๋ยวกูอยู่กับไอ้โต้ให้
เฮ้ย
ไปมิก กูไม่อยากอยู่กับไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูตีให้เดี๋ยวกู
มึงกันเร็วๆที่
กระจู
ตีให้มึง
ไปเร็ว
เออเดี๋ยวมาโต้ช่วยกันช่วยกันทุกคน
ไปโอ้ยโอ้ย เออช่วยกันครับไอ้เหี้ยกระจูมันแดกโอ้ยมันนำไปแล้ว
เขาโคตรมันนะปล่อยเหี้ย
มาแล้ว
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราต้องปิดประตู
มันเปิดประตูเข้ามาได้เพื่อน
เฮ้ยแล้วทำไงอะไม่สองตัว
ไม่มีอะไรเลย
อย่า
เออสวยสวย
มันไปเปิดรอแล้ว
ยุ่งกับเพื่อนกูโอ๊ย
สวยสวย
ต้องใส่ห้องฟิว
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
โอ้ย
ช่วยกู
ไอ้ป๋อกูวิ่งไม่ได้
อ้าวเหี้ย <laughs> มาจากไหนวะ
ดิ
มันโอ้
เฮ้ยมันเปิดไอ้เหี้ยมิงมันเปิดประตูมาแล้ว ไอ้เหี้ยมิงมันเยอะเกินเพื่อนมึงจะเปิดทำเหี้ยอะไรกู
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยกูช่วยกูหน่อย
น้อย
กูติด
ช่วยกูหน่อย
บังประตู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปังปังกูทีปังกูที
ไม่ทัน
ไม่รู้แล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยกระจัวเยอะเกิน ไอ้เหี้ย
ปิดก่อนดิปิดก่อนดิ
เยอะไปไหนไหน
โอ้ยโอ้โห
โอ้โหไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห โอ้ย
เดี๋ยวบ้านจะเมืองไอ้เหี้ย
เอ้ยช่ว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 ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ตีกูหน่อยตีกูหน่อย
เอาฟิวมาใส่อันนี้ดิ
กำลังจะไปใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ยตี
นี่ใส่ฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้ป๋อฝั่งนั้นใส่ไปแล้ว ฝั่งนั้นเคยใส่ไปแล้วแล้วเราก็ไปดูแล้วไม่ได้นั้นน่ะ
แมทเทนเราเข้าไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปรู้แล้วทุกคน
ใช่แล้ว เดี๋ยวไปรู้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 ใช่ ไปรู้ไปรู้
โอ้ยสัตว์ โอ้โหเหี้ยกูนึกว่ากูดูเอเลี่ยนอยู่เฮ้ยช่วยป๋อ
อยู่ไหนวะไปรู้
ตอนนี้มันไม่น่ากลัวเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ก่อนนะเนี่ย
โอ้ย ตีตีตี
เหี้ยเฮ้ยเยอะ
แม่งกระชัว แม่งกระชัว
เอ้ยเอ้ยตีกูหน่อยเอ้ย
โอ้ ไอ้ตี โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเยอะไป
เดี๋ยวมาแล้วอยู่ไหนมาอยู่ไหน
ไอ้สัส กูดูหนังเอเลี่ยนปะเนี่ย
มานี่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 
ไอ้สัส
โอเคกำลังไปกำลังไป
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
อุ้ย
อย่ามิก
อย่า
เกือบ
โอเคกูอยู่ไกลๆยังง่วง
ไอ้พัดมานี่พัดมา มึงมีของปลอมอยู่
ต้องสลับต้องสลับ
เฮ้ยไอ้พัดจะ ชิบหายแล้วตาย
หายแล้วพวกมึง
ไอ้โต้มากดโต้มากดประตู
ไอโต้ไอโต้ไอโต้กดไอโต้กดไอโต้กด
กดประตูไหนอะประตูนี้หรอ
กดปุ่มตรงนี้ข้างในห้อง
เป่าแก๊สพิษออกเป่าแก๊สพิษออกโอเค
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคโอเคมาพัดมา
ไอ้เหี้ยไอ้เทปเป่ามันมีประโยชน์แบบนี้หรอ
ไม่มีกูมีเครื่องแฮกอ้าว
ใช่
ช่วยกูไอสัตว์
เออกูมี
ใครมีเครื่องแฮกใครมีเครื่องแฮก
เอาไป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 
เดี๋ยวกูช่วยตีเดี๋ยวกูช่วย
ซ้ายลง
อะไรล่ะ
ตีเดี๋ยวเฮ้ย
ขึ้น
เฮ้ย
ลงลงลง
เดี๋ยวกูตีให้เดี๋ยวกูตีให้เดี๋ยวกูตีให้กูตีให้
ไอ้เหี้ยกูโดนเกาะคอ
โอ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงปิดประตูดิ
รอ
ไม่ได้แล้ว
ออกมาก่อนรอออกมาก่อน
โอ๊ย กูจะตาย โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ให้มันออกมา
โอ้ยโอ้ยกูโดนตีกูหน่อย
เอาไปไปไปให้มันออกไปให้มันออกไปถอยออกมา
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ออกมากันให้หมด
เออเข้าไป
โอ้ยกูดูหนังเอเลี่ยนอยู่ปะเนี่ย
มาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเร็ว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 
มา
เอา
มันเปิดประตูได้ประตูได้
เอามันเปิดประตูได้มันเปิดประตูได้
ลงขวาขวาขวา
เราต้องเป็นอันนี้ก่อน
ขวา ซ้ายลง
มิกเราต้องเป็นอันนี้เราเป็นอันนี้ให้
ซ้ายลง โอเคสวย
เออมากูสแปมให้มันก่อนนะกูอยู่เออไม่ช่วยกูเหรอเออ
ไอ้พัดล้อใส่ของปอ
กูวิ่งหน้าต่าง
โอ้ยมันเปิดประตูได้
หน้ากูหน้ากู
แล้วกูกำลังตีให้อยู่กัน
โอ้ยได้เจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้
โอ้ย
เออ
กูล้มกูล้ม
โอ้ยกูตาย
ล้มวันนี้เลย
เอาแล้วล้มกันหมดเลยเอา
เราล้ม เราล้มไม่แข่งกัน
เอ้ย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 
ไอ้พัดมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกูทีช่วยกูทีมิก
ใส่ของปอไป ใส่เลย
มิกช่วยกูหน่อยมิก
กูกระโดดเหมือนมึงเนี่ย
โอ้ยเย็นแม่ มึงเจอไฟ
ไปไปไปโอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยช่วยกูทีช่วยกูที โอ้ยโอ้ย
เงินเรายังไม่ครบขาดอีกนิดนึง
เฮ้ยตัง ยัง
เดี๋ยวกูใส่ให้เดี๋ยวกูใส่ให้
หาของมาใส่ดิ
เพิ่มไปหยิบเพิ่ม
กูมี
ให้ปอใส่ให้ปอใส่
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ให้
ยัง
เฮ้ย
ปอใส่
ยังพัดขาดอีกนิดนึง
โอ้ย ตีกูโอเค
หนังสือ มีไหมอะไรก็ได้
มีกูเก็บอยู่
มิก เครื่องสังเวย
ช่วยกูช่วยกูหน้ากู
โอ้ยโอ้ยเพชรอยู่กูช่วยกูด้วย
หน้ากู
เยี่ยมเลย ใครโดนอีกใครโดนอีกใครโดนอีก
ไปหมดไอ้กู
ไอ้ปอนะ
มาใส่ของเร็วๆห้อง
โอเคโอเคโอเค
ประตูกุญแจ exit อยู่กับกู รอบนี้เราจะไปผ่านกันให้หมด
โอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ตามมาพร้อมนะพร้อมนะทุกคน
โอเคโอเคเอา
พร้อมนะตามกูนะ
โอเค
ไปทุกคนไปทุกคน
ไป
ไปช่วยกูด้วย
ไปไปพอไปไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
ไป
กูสโลว์กูติด
เอ็กซิอยู่ไหน
ตัดเฮ้ยกูโดน
กูเนิร์ดทุกคนกูเนิร์ด
ไปเร็ว
เอ็ก
ทางออกไม่ใช่ทางนี้
ผิดทาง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 
ไอ้เหี้ยอ่อยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยพัดไปพัดพัดเจอแล้ว
เฮ้ยกูโดนกูโดน
ไม่ช่วยกูดีช่วยกูก่อน
กู
โอเค
ไหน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 
ไอ้เหี้ยทางไหน
ไอ้สัสเอ้ย
ช่วยกูดี
ทางไหนทางออกไหน
ซ้ายหรือขวา
ไอ้โต
เนี่ย
ไม่รู้ซ้ายหรือขวา
นี่เอาไม่ใช่
โอ้
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ทางเขียวนี่ไงสีเขียวสีเขียว
นี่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 
เปิดมัน ไปไป
ไปเร็ว
ห้องเป็นไง
ไอ้สัส
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแก๊งแมงกะจูอ่ะไอ้เหี้ย
เย้ ลำบากชิบหาย
ไอ้เหี้ยมีลบ3,000อีกแล้วยัดเข้ ไอ้เหี้ยมิกมันเหนือมนุษย์อย่างไอ้เหี้ย
มึงเล่นได้แบบกูประหลาด
โอ้ย เหี้ยกูเลยร้องวะ
真似できないよこのスワッグ。俺たちにしかないス。